Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner จากชัยชนะเหนือมาดริด แบรดลีย์ผู้หยุดเอ็มบัปเป้ โดดเด่นจนเป็นไวรัล ทีมลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์แรงดีไม่มีตกเลยนะครับ ชนะนัดที่ สิบเจ็ด จากการคุมทีม สิบเก้า นัดแรก ยืนหนึ่งทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีก ซึ่งเป็นทีมเดียวในแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสครับ ที่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก ห้า นัดหลังจากเปิดแอนฟิลด์เอาชนะเรอัลมาดริดได้ สองประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดจะขาดตัวหลักเพราะว่าบาดเจ็บถึง หก คนนะครับ แล้วก็เดินทางมาอังกฤษด้วยผู้เล่นเพียงแค่ สิบเก้า คน แต่ในทีมก็ยังมีจูด เบลลิงแฮม คลียัน เอ็มบัปเป้ บวกกับกึ๋นของกุนซืออย่างคาร์โล แอนเชลอตติ ซึ่งสามารถทำสิ่งที่ไม่คาดฝันให้เกิดขึ้นได้ ในเกมนัดนี้ครับ อาร์เนอร์ drop สบอสไลน์เป็นตัวสำรอง ก่อนที่จะส่งมาในสนามนาทีที่ แปดสิบสาม แทนโจนครับ ซึ่งทำหน้าที่ attacking midfield ซึ่งแม้จะไม่โดดเด่นถ้าเทียบกับกราเฟนเบิร์กและก็แม็กอลิสเตอร์ ในตำแหน่งแดนกลางนะครับ แต่นักข่าวของดิสแอนฟิลด์อย่างเจมส์ นาวตันส์มองว่าโจนนั้นทำได้เหนือกว่าจูสเบลลิงแฮม ที่คุ้นเคยกันดีในทีมเยาวชนของอังกฤษ โดยระบุว่าโจน outshine เบลลิงแฮม นาวตันให้ความเห็นแบบนี้ครับ เขาบอกว่าโจนนั้นมักจะเล่นได้ไม่ถึงขั้นท็อปฟอร์ม เมื่อต้องรับบทบาทหมายเลขสิบแทนสบอสไลน์ เมื่อเทียบกับ deeper midfield ในฐานะตัวสำรองของแม็กอลิสเตอร์ แต่เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ โจนโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าที่คาดหมาย แม้ถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ แปดสิบสาม แต่มีโอกาสสัมผัสบอลถึง เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง มากกว่ามิดฟิลด์ทุกคนที่เล่นในนัดนี้ และจ่ายบอลสำเร็จถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกมนี้เหมือนจงใจให้เป็นการเปรียบเทียบครับระหว่างสองนักเตะวัย ยี่สิบ ต้นๆของทีมชาติอังกฤษ ซึ่งต่างเริ่มเกมด้วยตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ก่อนที่เบลลิงแฮมจะย้ายขึ้นไปยืน front two ครับ คู่หูเอ็มบัปเป้ในครึ่งหลัง ตั้งแต่นาทีที่ หกสิบเจ็ด โจนก็ขยับขึ้นไปเล่นในตำแหน่งคล้ายๆกันนั่นคือ two number ten กับ ดิอาซ หลังจากนูนเยสถูกถอดออก แล้วก็กักโปลงมาเล่นปีกซ้ายตามการแก้เกมของอาร์เนอร์ ขณะที่แดนกลางคนอื่นครับ กราเฟนเบิร์กนั้นยังคงรักษาฟอร์มเก่งต่อเนื่อง แม็กอลิสเตอร์อยู่ในระดับที่ต้องเรียกว่าองค์ลง ในเกมนี้นะครับ แม้ยังเป็นหนึ่งใน double pivot แต่ดาวเตะอาร์เจนไตน์ได้รับอนุญาตจากอาร์เนอร์ให้ขึ้นหน้ามากกว่าปกติ และก็ทำให้เดอะเรดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบสอง ครับ ก่อนจบเกมด้วยเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็สร้างโอกาสได้ สอง ครั้ง โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับแม็กอลิสเตอร์ ส่วนเอ็มบัปเป้ครับ อดัมเบตนักวิเคราะห์ของ Sky Sports ให้ความเห็นว่า ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น คาดว่า Key Battle ของนัดนี้จะอยู่ที่ฝั่งซ้ายของเรอัลมาดริด ซึ่งเอ็มบัปเป้นั้นจะทำหน้าที่หัวใจในเกมรุกด้านซ้าย แทนที่ของวินิซิอุสที่บาดเจ็บ และก็ต้องดวลกับคอนเนอร์แบสลีย์เพราะว่าเทนนั้นไม่ผ่านการทดสอบความฟิต ซึ่งผลปรากฏว่าแบ็คขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นฝ่ายชนะ เอ็มบัปเป้นั้นต้องขยับเข้าไปที่ตรงกลาง เพราะว่าอยู่ฝั่งซ้ายแล้วโชว์ฟอร์มไม่ออก ไฮไลท์ของการต่อสู้ระหว่าง สอง นักเตะหนุ่มครับที่เกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบสอง เมื่อเอ็มบัปเป้ได้จังหวะสวนกลับเร็วครับ พาบอลขึ้นไปยังกรอบเขตโทษของลิเวอร์พูล แต่แบรดลีย์ครับเสียบสกัดด้วย timing ที่เหมาะเจาะ กลายเป็นภาพที่ปรากฏบนหน้าสื่อกระแสหลัก และก็สื่อโซเชียลมีเดีย บวกกับมีคอมเมนต์บอกว่านี่เป็นการแท็กเกิลที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่เจอร์ราร์ดอำลาวงการ เพื่อนๆน่าจะได้เห็นภาพนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เต็มหน้าฟีดจริงๆนะครับ ภาพการแท็กเกิลของคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เสียบสกัดแบบแม่นยำเข้าใส่คิเลียนเอ็มบัปเป้ ครึ่งหลังนั้นเอ็มบัปเป้หุบเข้าในครับ เปิดโอกาสให้แบรดลีย์ได้เติมขึ้นหน้าบ่อยครั้ง แล้วก็เกือบจะทำประตูได้จากลูกโหม่ง แต่ว่าโดนกูตัวปัดไปได้ ก่อนที่เจ้าตัวจะทำแอสซิสต์จากการเล่นชิงกับแม็กอลิสเตอร์ คอลลัมนิสต์ของ Daily Mail ครับ ลุยส์ สตีลโพสต์ในสื่ออย่าง X ว่า คงต้องย้ำเตือนว่าเมื่อสัปดาห์นี้ของ สอง ปีที่แล้วครับ แบรดลีย์ยังเล่นให้กับโบตันวันเดอเรอร์ในแมตช์ไปเยือนฟลีตวูด แต่ตอนนี้ครับ แบรดลีย์นั้นลงสนามในแชมเปี้ยนลีก เจอกับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด แถมยังได้รับตำแหน่ง Man of the Match แล้วก็ทำให้เอ็มบัปเป้นั้นเงียบสนิทหายไปจากเกม ยังมีการนำแบรดลีย์ไปเปรียบเทียบกับเทรนต์ด้วยนะครับ ซึ่งมีข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นต้องการตัวเทรนต์อย่างมาก โดยแบรดลีย์นั้นเป็นแบ็คขวาในฉบับดั้งเดิม แต่เทรนต์นั้นไม่ใช่ครับ ผลที่ตามมาคือลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้อง reshape เกมรับเพื่อเข้าไป cover พื้นที่แทนที่ของแบรดลีย์ นอกจากนี้ครับยังมีการบอกอีกว่านักเตะดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้นั้นตระหนักดีครับว่าจังหวะไหนควรโอเวอร์แลป จังหวะไหนควรจะปักหลัก ต่างกับเทรนต์ครับที่ดูเหมือนจะเป็นเพลย์เมคเกอร์ด้านข้าง แล้วก็หุบเข้าไปข้างในมากกว่า อาร์เนอร์ส่งโกเมสลงมารับงานแทนแมดดี้ในช่วง นาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง แปดสิบเจ็ด นาทีที่แบดลี่อยู่ในสนามสัมผัสบอล เจ็ดสิบ ครั้ง จ่ายบอล สี่สิบเก้า ครั้ง สำเร็จ สี่สิบเอ็ด ครั้ง คิดเป็น แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คอสไม่เข้าเป้าทั้งสองครั้งนะครับ ทำ key pass หนึ่งครั้ง ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะแอสซิสต์ แล้วก็มีจังหวะยิง สอง ครั้ง ตรงกรอบ หนึ่ง ครั้ง ส่วนใน part ของเกมรับ แย่งบอลกลับมา เก้า ครั้งครับ ground duel ชนะ เจ็ด จาก สิบเอ็ด ครั้ง Aerial duel ชนะ หนึ่ง จาก หนึ่ง ครั้ง เคลียร์บอล หนึ่ง ครั้งครับ ไม่มี intercept แล้วก็เรียกฟาวล์ได้ สาม ครั้ง แล้วก็ไม่เสียฟาวล์เลย แมตต์ อดิสันให้มุมมองผ่านเว็บไซต์ liverpool dot com ว่า นัดนี้มีการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นทั้งสองฝั่งของสนามครับ ดิอาซกับวาลเบเด แบ็คขวาทีมเยือนนะครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้กับแบสลีย์ ซึ่งลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะทั้งสองตำแหน่ง โดยเฉพาะแบ็คขวานั้นหากเทรนต์ต้องย้ายออกไปจริงๆ ลิเวอร์พูลมีตัวแทนแล้วครับ แต่แน่นอนครับจะดีกว่าถ้า สโมสรมีทั้งสองคนในฤดูกาลหน้า เพราะเห็นประโยชน์อย่างชัดเจนเมื่อทีมมีเทรนต์และก็แบดลีย์ นี่เป็นความสวยงามจากชัยชนะ สองต่อศูนย์ นะครับ แต่ว่าจากชัยชนะนัดที่ผ่านมามันก็มีข่าวร้ายบ้างเหมือนกัน แบดลีย์เจ็บครับ เช่นเดียวกับโกนาเต้ ซึ่งอาร์เน่ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่ายังไม่รู้ครับว่าหนักเบาแค่ไหน ซึ่งก็ต้องตามข่าวกันต่อนะครับ ทั้งคู่จะพร้อมลงสนามเจอซิตี้ในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ก็จะต้องหาคนมารับหน้าที่แทน เทนเพิ่งกลับมาลงสนามซ้อม หลังจากพักไป สอง สัปดาห์นะครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงจากแมตช์ก่อนเบรกทีมชาติกับอาร์ตันวิลล่า อาร์เนอร์อาจจะไม่เร่งรีบส่งลงสนามนะครับ โกเมสอาจจะได้ไปยืนในตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ถ้าหากว่าโกนาเต้ไม่พร้อม หน้าที่ที่จะต้องเข้ามาทดแทนก็น่าจะเป็นจาริลคอนซา เกมหนักยังรออยู่นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ และนี่เป็น Liverpool Corner ประจำ อี พี นี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้